สบายดีสุขุสุคนทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้นางตะลี่สิพาไปอั่นแกงเห็ด ลงฤดูพี่น้อง เห็ดเผิงไปเลยจ้า เห็ดเผิงพี่น้องดอกบักใหญ่ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ได้ เห็ดเผิงเห็ดเผิง อันนางไปหาผัดบ่ได้พี่น้อง อันนี้เป็นน้า น้าสาวเพิ่นแบ่งมาให้เด้อน้าสาวเพิ่นแบ่งมาให้ผู้ละสาวผู้อั่น พาไปขุดกะปูมื้อนั้นแหละเพิ่นแบ่งให้พี่น้องเพิ่นให้ มาแกงเที่ยง เดี๋ยวนางสิเลือกเอาจักหน่อยก่อนเนาะ เห็ดลงฤดูมันก็นั่นบ่อยากอัน แต่ว่าดอกหนาเด้อพี่น้องดอกหนากว่าเก่าได้มันลงฤดูมันสิ ถือน้ำหมอกมันสิหนาเนาะพี่น้องเนาะพันจั่งซั้น เห็ดเดือนสิบสองบ่แม่
เห็นเดือนสิบสองพี่น้องเอ้ย
กำลังสิล้างคุณแม่กำลังสิล้างเห็ด
บานเริ่มเกิดแต่บาน
หากดอกดอกเดียวก็คือสิอีบมันดอกหนาเนาะ
เออแข็งจุดโทษอยู่ที่นั่นนี่แข็งเด็ดแท้ บ่มีแตก
แม่นี่ผ้าร่มก็คือสิบ่แตกดอก
เพิ่งเอ้ยเฮ็ดเพิ่ง
เพิ่นกำลังสิล้างที่พี่น้องทาทาทาซีมลงก่อนนะพี่น้องเนาะ
แซ่บๆเด้อเฮ็ดเดือนสิบสองเด้อ
โอเคจ้า เห็ดเดือนสิบสองเห็ดลงฤดูพี่น้องเห็ดลงยาม
ฝนตกใส่แล้วก็ออกแล้วเฮ้ย
แม่ กำลังสิตกอีกปูนให้มันออกอยู่เนาะ
อืมเฮ็ดละโงกออกเนาะ
เห็ดละโงกเห็ดปวกออกคือเก่าซั่นซะ
<laughs> มันสิตกอยู่ฝนเป็นระบอบใหม่
โอเค
มันตกยามใดแล้วก็ตก
กำลังละ
เห็ดน้ำผึ้ง
เห็ดเผิง
บ้านพี่น้องก็เกิดคือสิเกิดคือกันเนาะฝนตกเนาะ
เกิด เห็นเขาเจ้าลงคลิปคือกัน
อืม ฝนได้อันเคยออกนอกนะ
กำลังสิล้างแกงพี่น้อง
อืม แกงจะหมอนี่ออกออก
สมพอดี ใส่แกงเห็ด หมากกระเจี๊ยบเอิ้นต่างกันเนาะพี่น้อง เอาใบมานำ
ให้เผ็ดๆเด้อ กินยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อย
ตำข้าวเบื่อ คุณแม่ตำจากข้าวเบื่อใหญ่พี่น้อง มาแกงเห็ดกับคุณแม่วันนี้นะกินเที่ยง
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
ตำกันกัน
ของเห็ด
ส้มก็ใส่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อยู่พื้นหม้อผู้ชม
อยู่พื้นได้มันสิติดก้นหม้อ
เพิ่นเอาอันส้มพอดีใส่ ห้องก้นหม้อ ส้มพอดีก็คือใบกระเจี๊ยบเลยพี่น้อง ไอ้น้ำพอดีเลย
กำลังสิผุด
ใส่ปลาแดกกำลังใส่
ใส่ไว้โฮมมันเนี่ยมันผุดพร้อมกันโลด
หด ยังเออยังสิคนน้ำลัง
อีเด้กำลังตี
น้ำเห็ดกำลังออก
ตีงได้หดบอกแบกบอกแบก
เพิ่นมักพริกก็ใส่แล้วเนาะ
เรียบร้อยมีแต่ผักบัวใส่
พริกใส่เรียบร้อยนางพะลืมมันลืมใส่ลืมลืมถ่ายมักพริกนำ มาแต่ว่าวันอื่น โอเคถ้ากินเลยพี่น้องถ้าซีน้ำปันเลย
ใช่ไหม
มันผสมแล้วเพิ่มอีกเนาะ กำลังผด บ่ได้หน่อยเด้อบางลายๆ
ชิมได้ตัวเราแบบนี้เด้อ
เจ้าอะไรชิม แกงเห็ดพี่น้องยั่วๆค่ะ
หวานช่วยๆได้เห็ดยำแดง
หวานบ่
อืม
แกงเห็ดผึ้ง เตรียมตัวกินนำกันพี่น้องตอนเที่ยง ใส่นัว
เออให้นัว
แป้งนัว หมักนัวใส่นัวหมักหน่อยใส่หน่อยพี่น้องหมักหลายใส่แซ่บ หมักหลายใส่หลาย
จะเชฟกินตอนเที่ยง ชิมเด้อ
ชิมชิม มื้อนี้มาทำกับข้าว
มา ชิมมึงดูค่ะเออชิม
บ่ มาทำกับข้าวนำแม่พี่น้องอยู่เรือนเพิ่น
ชิมชิมชิม
เขาว่าซีมจองน่ะนอนกลนนะ
บุกคนใหญ่ละชิม
กลนมาทำอึ่งแม่บาย
นอนผู้เดียวตัวปัญญาบ่ชิมได้ไหม
โอ้
ชิมดู
ดังวงวง จังวะ
มันผดมันสุกเลยเนาะ จักหน่อยก่อนเนาะ
สู้กันบ่พี่น้องคำนี้นะสู้กันบ่แม่
จักหน่อยก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันเผื่อเฮ็ดแข็งก็ดีอยู่
จังนั้นก่อนเพิ่นยามแลง
ให้ก่อนเด้อชิมก่อน
คุณแม่ยังภาษาใจพี่น้อง
เป่าแล้วหอย มันไปเสียบทั้งสุกอืม
แซ่บบ่ ผมอำลำพอดีเนาะ
อืม แบบนี้แล้วมันจึงเสียบสุก
เออ สบายดีพี่น้องมาพบกับพ่อกับนาตาลีคาเฟ่ คุณหักขลายคนสั่งกามี สายาพี่น้องสายาซ่องนางไม่ท่วงตื่นเด้อเอกลักษณ์ของซ่องนาง แต่กี้แต่ก่อนแต่เข้าเปิดซ่องใหม่นางก็เว้าคือการหักแต่มาหยุดมา หน่อยหยุดมาหลายเดือนหยุดมาเป็นเกือบปีพระท่านก็มาเว้าใหม่เริ่มใหม่ มากินแกงเห็ด ชาลทิพย์เขาหน่อยนางนะคือบ่เห็น ไปกินน้ำก่อนหิวข้าว มื้อนี้มาแบบกระโบกอันมาในอันมาในกระโบกตาอัน สีแดงพี่น้องมื้อนี้กระป๋อมกาแม่ไข่ อ้าวทิพข้าวนางเออพี่ ลมก็พัดพัดวีวี แมงมี่ตอม แกงแล้วแล้วแบ่งมากินอยู่พี่แม่เพิ่นบ่กินพร้อม แม่เพิ่นยังบ่อยาก แม่ว่าให้เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งแล้ววะอยากจาง พอแล้วส่ำนี้แหละ แกงเห็ด อันเห็ดผึ้งมันออกก่อน <laughs> บ่แม่น ออกหลงฤดู ไปกินน้ำมันจะอิ่มแล้ว น้ำก็บ่ใหญ่อยากจุจักเบิด กี้ว่าจะกินนำแม่แล้วแม่เพิ่นก็ เฮ้ย กูยังบ่อยากเพิ่นน่ะกินก่อนซะเพิ่นน่ะ ร้องกุดๆ อื้อเหือแล้ว <coughs> เห็ดผึ้งขาว บ่อนนาตาลีเคยไปหาน่ะเป็นตาปวดไอ้พี่น้อง หนักกะโบกตาเดะ มันสิมีใบไม้หลาย มันสิมีต้น ต้นยาง ต้นกุง ต้นชาบ ใบไม้แหละ มันสิหล่นลงแล้วเห็ดแล้วก็เกิดพี่น้อง เราก็ไปเขี่ยเอา เอาไม้เขี่ย ด้ามเสียมไปเขี่ยเอา มันหมานได้ได้ได้ เคย เคยไปเอาอยู่ อืม สุดยอดแต่ว่า แซ่บๆ อืม เลิศค่ะ สี่ตาเลิศ ก็ไปพ้ออยู่ป่าแล้วตัวไผตัวมันนะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก มาเด้อ บ่าว บ่าวดอน สาวหอมแดง พี่ชุมเพชรก็บ่เห็นแต่จักทางไหน บ่าวสะเดาหวาน เอิ้นเบิดซุผู้ซุคนแหละ เพื่อนๆพี่น้องที่นางบ่จักชื่อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเอิ้นเบิดซุผู้ซุคนมาเด้อมากินแกงเห็ดนำนางพี่น้อง เห็ดผึ้ง ผู้อยู่อั่น กรุงเทพก็มาเด้อจ้า ทางอ้ายน้อง เพชรบูรณ์มาเด้อจ้า เด้อคือข้าว แกงเห็ด ทางอเมริกาก็เอิ้นคือกันเด้อ มาเด้อซุผู้ซุคน จักพี่หยังเพิ่นว่าอั่น เพิ่นโทรมาลิ้นนำนางอยู่ เอิ้นเบิดนั่นแหละ <laughs> ไปน้อยใจเอิ้นเบิดซุคนนั่นแหละ นางบ่จักชื่อ โอ๊ย โอ้ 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 แมงวันเยอะ มักเดืออันนี้นะ เอามาโชว์ซื่อดอก ยังบ่ได้กิน โอ๊ย เป็นฮ้ายพู้นดอกเนาะพี่น้อง ส่ำนี้แหละ ถ้วยมันเลิก มักเดือ กินกับตำเมี่ยง เมี่ยงหัวเชียงไค เมี่ยง เมี่ยงหัวข่า เมี่ยงบัก เมี่ยงบักถั่วแระ เข้ากัน พี่น้องเคยกินบ่ตำขี้เหล้ากับบักงิ บักงิ้วแซ่บๆแต่เนาะ ซั่วขี้เหล้ากับบักงิ้ว ขี้เหล้าโทละ อั่น โอ๊ย ข้าน่ะตกใจเห็นหน้าเจ้าของพี่น้องตกใจแรงๆ อันซั่วขี้เหล้า อั่น เหล้าเด็ดเราต้มใส่ไหเด้พี่น้องต้มใส่หม้อ ต้มใส่กระพุ้ยใหญ่ๆนะ แต่กี้แต่ก่อนในเรือนนั่น นาตาลีเคยต้ม ว้าย แมงวันก็ว่าจะเป็นว่า พอเหล้าจีนเราก็ปรุงลงแล้วก็เอาขี้เหล้าน่ะมาซั่ว เราก็ยำๆบักงิ้วน่ะลง ข้าวคั่วหัวหอมลง สด รับตับไหม้แซ่บพี่น้องเอ้ย ส้มๆเปรี้ยวๆหวานๆ ก่อนไปก่อนลาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ให้นางเด้อพี่น้องเว้าบ่ถูก ลมพัดลมเพ นักกับลูกตาเดี๋ยวไปล้างตาก่อน ผมก็เพราะผมผมทางตา มันมืดเนาะเฮ็ดดิ ผู้ที่ยำ เฮ็ดกระสาวเอามาให้บ่ได้ไปหาดอก ขอบใจเด้อละสาว ที่แบ่งเฮ็ดมาให้แกง ให้บุญให้คุณหลายๆ ดอกหนาๆใหญ่ๆ มันมันออกยามนี้เนาะมันดอกหนานะ นาตาลีไปเมื่อวานน่ะไปบ่ถึงหม้องมันกับย้านแน่ไปผู้เดียวก็เลยมา มันมื่นรวยๆอยู่ สบายดี สวัสดีจ้าไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ ลืมกินน้ำ กินก่อน น้อยแน่นในเด้อพี่น้อง สองเทื่อยังบ่เบิด ตะกี้แต่ก่อนแม่เพิ่นนั่นแม่เพิ่นให้ไปวนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกิน เอาก้นกระบวยซับหัวนั่นเจ็บเจ็บ อย่ามาวุ่นวายอย่ามาสออะไรพุ่นน่ะ มันก็ปุ๊บ แต่ยังน้อยพู้นดอกว่านะ ว่าจั่งซั้น